ช่วงนี้อินเดียมีการเลือกตั้งท่านจะบอกว่าเป็นช่วงเลยเหรอปกติเขาเลือกกันวันเดียวว่ะ
อะฮะ
<coughs> ประเทศนี้มีการเลือกตั้งตั้งแต่ 16 เมษายน ถึง 1 มิถุนายน
อืม
โดยประมาณ 6 สัปดาห์ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเขามีประชากร 1,400 กว่าล้านคน แต่ว่าจำนวนสสเขาพอๆกับบ้านเรานะครับ สภาล่างเขาคือโลกสภามี 534 คน
อืม
นะครับผลออกมาจะเป็นอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์การลงทุนอย่างไร ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ Invest Now ครับ พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับแขกรับเชิญเราท่านเป็นนักวิเคราะห์การลงทุน SCB CIO Chief Investment Office นะครับธนาคารไทยพาณิชย์คุณสกลฉัฐ เชาวน์เลิศเสรี คุณสกลฉัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
อัปเดตสถานการณ์นิดนึงค่ะตอนนี้เลือกตั้งผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะคะสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเราน่าจะพอเห็นโอกาสของว่าที่ผู้นำบ้างแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ความจริงตอนนี้โพลมันออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูไปทีละ step กันภาพแรกนี่เราอยากจะมาอัปเดตตลาดก่อนว่าพอเริ่มปี 2024 ขึ้นมาเนี่ย return ของตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียเนี่ย MSCI อินเดียก็ยัง perform ได้ดีก็เป็นระดับหนึ่งในบรรดา MSCI ทุกประเทศทั่วโลกนะครับก็คือได้ return ประมาณ 9% แล้วก็แต่ถ้าเป็น Nifty Index เนี่ยก็จะได้ return ประมาณ 4% ทีนี้ถ้าขึ้นหน้า2เนี่ยเรามาเบรกให้ดูว่า Index อะไรที่เป็นตัวนำตลาดนะครับในไตรมาส1เนี่ยก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดใหญ่แต่พอมาไตรมาส2ปุ๊บหุ้นขนาดเล็กเนี่ยก็ perform อีกครั้งก็ return จะเห็นเลยว่ากระโดดไปเลยประมาณ 11% นะครับทีเนี้ยเรามาเข้าหน้า3อันนี้ไปเร็วเลยก็คือว่าเรามาพูดถึงการเลือกตั้งแล้วว่าภาพมันเป็นยังไงก็คือ ในแง่ของการเลือกตั้งอย่างที่คุณวิทย์บอกว่ามันเริ่มวันที่16เมษายนถูกไหมครับตอนนี้ผ่านมาก็ประมาณ2 week ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูในส่วนของโพลเนี่ยโพลที่เขาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้คะแนนที่เลือกแล้วเนี่ยได้กี่ที่นั่งแล้วก็คาดการณ์ไปเลยว่าตอนจบเนี่ยจะได้กี่ที่นั่งจะเห็นเลยว่าทางด้านซ้ายล่างเนี่ยพรรค BJP หรือว่าพรรคของคุณโมทีเนี่ยประมาณก็จะได้ประมาณ323ที่นั่งนะครับสีม่วงนี่ก็คือปี 2014 สีเทาปี 2019 สีดำนี่คือปี 2024 ซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์ก็คือตอนนี้สภาเนี่ย276 เสียงเนี่ยก็คือได้ majority แล้วแต่ BJP พรรคเดียวเนี่ยก็ได้ไปประมาณ 320 ที่นั่งซึ่งสูงกว่าช่วง 2 การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับขณะเดียวกันถ้าเราไปดูในส่วนของพรรคร่วมก็คือพรรคที่ทางพรรค BJP จับมือด้วยเนี่ยแล้วก็รวมกับพรรค BJP เนี่ยทางด้านชาร์ตขวามือเนี่ยจะเห็นเลยว่าที่นั่งบนสภาโลกกริยสภาตรงนี้ครับก็คือจะได้ประมาณ377ที่นั่ง ก็คือตอนนี้ตลาดหรือว่าทุกคนเนี่ยคาดหวังไปแล้วว่า ทางพรรค BJP เนี่ยก็คงจะได้ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในแง่ของ ตลาดหุ้นบ้างว่ามันจะมีแนวโน้มยังไงในช่วงเลือกตั้งนะครับขอหน้าถัดไปเลยครับ ก็คือ เราไปเก็บสถิติการเลือกตั้งประมาณ 7 ครั้ง 8 ครั้งล่าสุดมานะครับ ก็คือ ก่อนเลือกตั้งเนี่ยช่วง 6 เดือน 3 เดือน 1 เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยผลตอบแทนส่วนใหญ่จะเป็นบวกนะครับ แต่ทีเนี้ยพอหลังจากเลือกตั้งเสร็จปุ๊บมันจะมีความผันผวนช่วง 1 เดือนหลังเลือกตั้ง แล้วก็จะกลับมาเป็นบวกในส่วนของ 3-6 เดือนหลังจากการเลือกตั้งไปแล้ว แต่ทีเนี้ยชาร์ตขวามือที่เราจะเอาให้เห็นเนี่ยก็คือว่าในช่วง 1 เดือนก่อนที่จะรู้ผลเลือกตั้งตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีความผันผวนสูงมาก ความหมายก็คือว่าตัวเลขด้านซ้ายมือที่เราเห็นว่ามันติดลบนิดเดียวเนี่ยความจริงระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะสวิงขึ้นลงแรงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมองว่า ด้วย valuation นะครับด้วยการที่ตลาดเนี่ยมองไปข้างหน้าและคาดหวังไปแล้วว่าพรรคที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นพรรคเดิมก็คือคุณโมที แล้วก็ความต่อเนื่องของ policy น่าจะมี เพราะฉะนั้นในแง่ของการ pricing เนี่ยผมคิดว่าต่อให้คุณโมทีหรือว่าพรรคร่วมเนี่ยได้เป็น ได้เลือกตั้งตรงนี้มาเนี่ยตลาดก็จะได้ไม่ตอบสนองในทางบวกนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูก pricing ไปในตลาดหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยเราคาดหวังอะไรบ้างนะครับ ก็คือขอย้อนนิดนึงว่าในการเลือกตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณโมทีเนี่ยเขาเข้ามาเทอมแรกเนี่ยเขาเข้ามาในแง่ของการเคลียร์หลังบ้าน ก็คือตอนนั้นถ้าเราจำได้ปี 2013 เนี่ยเกิด housing bubble ในอินเดียนะครับเฟดทำ QT flow ไหลออกจากอินเดียเกิดเศรษฐกิจตกต่ำ ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณโมทีเนี่ยเข้ามาเคลียร์หลังบ้านหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียบ้านหนี้ธนาคาร ปรับโครงสร้างปรับการลงทุน เพราะฉะนั้นช่วงเทอมแรกเนี่ยจะเป็นการเคลียร์ ปี 2000 แล้วก็ช่วงเทอมที่2เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการลงทุนละว่าโอเคเราเคลียร์หลังบ้านเสร็จแล้วนะ balance sheet โอเค มีเงินใช้เราเริ่มให้รัฐบาลเนี่ยเป็นหัวหอกในการลงทุนให้กับภาคเอกชน แล้วก็มีการวาง policy เพื่อที่จะดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามานะครับ ซึ่งถามว่าในส่วนของเทอมที่3เนี่ยเราคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราคิดว่าในส่วนของเทอมที่3เนี่ยมันก็คือความต่อเนื่องของการลงทุนทั้งทางด้านภาคการลงทุนเองหรือว่าอันเนี้ย ที่ผมบอกว่าการเคลียร์หลังบ้านเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นได้ชัดที่สุดเลยคือตัวเลขหนี้เสียนะครับ คุณโมทีเข้ามาตอนปี 2014 ถูกไหมครับ แล้วพอเนี่ยอันนี้ก็คือพอเพิ่งเข้ามาปุ๊บหนี้เสียจาก Housing Bubble เนี่ยมันก็เร่งตัวขึ้นไปจนถึงปี 2018 ซึ่งระหว่างทาง 2014-2018 เนี่ยเขาก็มีการ พยายามเคลียร์ตรงนี้ว่ามีมาตรการอะไรที่มาช่วยให้หนี้เสียเนี่ยมันลดลงได้บ้าง ซึ่งก็มีออกมาตรการทางลีล่าในส่วนของพวกภาคอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ในส่วนของแบงก์เองเนี่ยก็คุมการปล่อยกู้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหนี้เสียมันก็ถูกเคลียร์ลงมาจากตอนแรกมันไป peak ประมาณ 8% ตอนเนี้ยหนี้เสียก็คือ 1.8% ความหมายก็คือว่าหลังจากนี้ก็คือธนาคารเนี่ยมีความพร้อมแล้วที่จะปล่อยกู้ให้ภาคเอกชนเนี่ยไปเร่งลงทุนนะครับทีนี้ไปดูสไลด์ถัดไปได้เลยครับสไลด์ถัดไปเนี่ยก็คือเรากำลังพยายามจะบอกว่าในช่วงที่คุณโมทีเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งในเทอมที่2สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือจะเห็นเลยว่าหลังปี 2018 จนถึงปี 2023 ซึ่งเป็นเทอมที่2เนี่ยการลงทุนของภาครัฐบาลเนี่ยมันเร่งตัวเป็นกราฟชันๆด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ความหมายก็คือว่าเขาอะตั้งใจแล้วว่าเขาจะเป็นหัวหอกในการที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อกระตุ้นให้เอกชนเนี่ยเริ่มลงทุนซึ่งพอเรามาดูชาร์ตด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าชาร์ตด้านล่างจะเป็นเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การลงทุนของทางรัฐบาลกับเอกชนรวมกันจะเห็นว่ามันลงไป bottom ตอนช่วงโควิดถูกไหมฮะแล้วก็ตอนนี้มันกำลังเร่งตัวขึ้นแล้วซึ่งเราคิดว่าโมเดลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นภาพด้านขวามือภาพด้านขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นภาพด้านการลงทุนในช่วง cycle ปี 2003 ถึงปี 2007 ก่อนที่จะเกิด Global Financial Crisis กับ Housing Crisis ซึ่งถ้าภาพตรงนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันเริ่มเร่งตัวขึ้นเพราะว่าต้องเข้าใจว่าในแง่ของภาคการลงทุนเนี่ยพอมันลงทุนไปใช่ไหมครับการขยายตัวมันไม่ได้จำกัดแค่จบที่การบริโภคเพราะว่าการลงทุนสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนมีงานรายได้เพิ่ม พอรายได้เพิ่มปุ๊บมันก็ไปในส่วนขยายของการบริโภคการบริโภคก็จะมีการขยายในส่วนของระดับราคากับสินค้าที่มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวงจรเศรษฐกิจที่มันรันได้ค่อนข้างยาวนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้า8ต่อ นะครับเมื่อกี้ก็คือเราก็พยายามพูดให้ฟังว่าภาคการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการผลิตด้วยถูกไหมครับเราก็จะไปดูว่าความสามารถในการแข่งขันของอินเดียเนี่ยเขาทำได้แค่ไหนไปดูที่ค่าแรงก่อน จะเห็นว่าตอนนี้เราเอาค่าแรงของสิ้นปี 2023 มาปูให้ดูในแต่ละประเทศเลยอินเดียเนี่ยอยู่ขวาสุดเลย
อืม
สีเหลืองๆอันเล็กๆครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นค่าแรงต่อเดือนความหมายคือว่าตอนนี้ค่าแรงของอินเดียเนี่ยเทียบประเทศในเอเชียทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นหรือว่าถ้าเป็น emerging market อย่างเกาหลีจีนไทยเขาอยู่ต่ำสุด นะครับ
อ๋อ
ความ competitive เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากแล้วก็ในแง่ของ GDP per capita เนี่ย กราฟด้านล่างซ้ายมือนะครับ ขอมีเปรียบเทียบนิดนึงก็คือในประเทศไทยเนี่ยน่าจะประมาณ 6,000 กลางๆ แต่ของอินเดียเนี่ยอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเพิ่ง 2,000 กลางๆ
อืม
ความหมายก็คือว่าถ้ามีแรงงานเข้ามามีอุตสาหกรรมใหม่เข้ามาลงทุนในประเทศเขาแล้วก็มีการจ้างงานขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยมันต้องขยับขึ้นเพราะว่าในของตัว
อืม
แรงงานของเขาเนี่ยประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศเขาอะครับอยู่ในภาคเกษตรกรรม ซึ่งมันผลิต value ออกมาค่อนข้างต่ำคำว่าต่ำในที่นี้หมายความว่าไงก็คือแรงงานครึ่งหนึ่งในประเทศไปอยู่ในภาคเกษตรอุตสาหกรรมที่ generate GDP ออกมาแค่ประมาณ 15% ของ GDP ทั้งหมด ซึ่ง ตรงนี้เราก็คิดว่าในเทอมที่ 3 ของคุณโมดีที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาในส่วนของการจัดสรรแรงงานละซึ่งภาพเทอมที่2เนี่ยเขาก็มีการไปเชิญ มี policy ถูกไหมฮะแล้วก็ไปเชิญนักลงทุนต่างชาติลงมา มีอุตสาหกรรมใหม่ มีพวกเซมิคอนดักเตอร์มีพวกมือถือ มีพวกเกี่ยวกับการส่งออก service ไปต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้พอคนในภาคเกษตรเนี่ยมาทำงานที่มันสามารถ generate value ได้มากขึ้นเนี่ยต่อไปในแง่ของรายได้ต่อหัวเนี่ยมันก็ควรที่จะขยายตัว แล้วมันก็จะมาสะท้อนในชาร์ตด้านขวามือ ก็คือว่าแชร์หรือว่าเปอร์เซ็นต์ เค้กที่เขาได้จากการส่งออกแล้วก็การ service ที่ส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยมันควรที่จะขยายตัวเหมือนช่วงที่เขาเร่งลงทุนในปี 2003 ถึง 2007 ในด้านชาร์ตตรงนี้ครับช่วงต้น แล้วก็พอ 2021 เนี่ยมันก็มีการเร่งตัวอีกครั้ง ซึ่งอันนี้มันเป็นปลายของเทอม 2 ซึ่งถ้าเทอม 3 เนี่ยเราก็จะ expect ว่ามันก็จะเป็นเส้นที่มันชันขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในกรณีที่ทางจีนเนี่ยเขาโดนนโยบาย China Plus One ที่จะต้องมีการขยายโรงงานการผลิตออกจากจีนไปที่ประเทศอื่น นะครับ ทีนี้เราก็พูดมาค่อนข้างเยอะ
อืม
เราโดยสรุปก็คือว่า ด้วยผลลัพธ์ทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยมันก็จะทำให้ GDP ทั้งหมดที่ project ไปข้างหน้าเนี่ยมันจะยืนอยู่ในระดับสูง โดยเฉพาะถ้าเราดูกราฟขวามือเนี่ยเราเอาแต่ละประเทศเนี่ย projected ไปข้างหน้า 5 ปีนะครับ แล้วก็ average ก็จะเห็นว่าอินเดีย growth GDP growth เนี่ยก็อยู่ในระดับต้นๆของโลก อาจจะเป็นรองเวียดนามนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ average ในหลายปีเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับ 6%ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เราก็มาขมวดปมแล้วว่าในภาคของการลงทุนเนี่ยเราว่ายังไงบ้าง ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปดูในโพลเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับว่าถ้าคุณโมทีเข้ามาเนี่ย แล้วตลาดจะต้องตื่นเต้นหรือว่าจะต้องให้ price in เพิ่ม เพราะว่าถ้าดูหน้าสุดท้าย จะเห็นว่า valuation หรือว่า multiple PE 12 month forward เนี่ยณปัจจุบันถ้าเรา span ระยะเวลา 20 ปีอะครับ ตอนนี้เราอยู่เกือบ 2 SD แล้ว สูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 2 SD กว่า PE อยู่ที่ประมาณ 22.5 เท่า ซึ่งความหมายก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดได้สะท้อนข่าวดีเรื่องการเติบโตที่สูง earning ที่สูง เรื่องข่าวดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยไปพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้น ประกอบกับภาพที่เราปูไว้เห็นว่าในช่วงเลือกตั้ง1เดือนเนี่ยโอกาสความผันผวนของตลาดเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงมาก เราคิดว่าในแง่ของนักลงทุนเนี่ยขอแบ่งเคสออกเป็น2เคส
อือฮึ
นะครับ เคสแรกก็คือ ถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น trading อ่ะจุดนี้ไม่ใช่จุดเทรดเลย เพราะว่ามันอยู่แทบ
โอเค
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นทุนระยะยาวหรือว่าเป็นนักลงทุนที่
อ่าฮะ
DCA Dollar Cost Average เนี่ยเนื่องจากว่า runway ในการ growth ของ อินเดียเนี่ยมันยาวมาก เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่จุดกึ่งกลางที่รัฐบาลพยายามมาจุดไฟให้ นักลงทุนหรือว่า ภาคลงทุนเอกชนเนี่ยพยายามที่จะขยายเศรษฐกิจ เริ่มมีการขยายไปทำงานที่ value มากขึ้นมี S curve ใหม่ ซึ่งตรงนี้แปลว่าถ้าเรามองไประยะยาวหน่อย 5-10 ปีเนี่ย
อืม
การผันผวนใน 10-20%ตรงนี้มันไม่ได้ matter เท่าไหร่
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นในแง่ของพอร์ตการลงทุนระยะยาวเนี่ย SCB CIO ก็เราก็ยังแนะนำให้ ทยอยสะสม โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้งตรงนี้ที่มันมีความผันผวนสูง
อือฮึ
ถ้ามันมี correction มาเนี่ยก็คือทยอยเก็บนะครับ
ครับคุณสกลฉัตรผมถามอย่างนี้มีอะไรอยากจะฝากให้กับนักลงทุนบ้างเพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่ากลยุทธ์หน้าตาจะเป็นแบบนี้ข้อแนะนำทั่วๆไปให้กับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่มีความคุ้นเคยแนะนำยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในตลาดเขาจะมองว่าอินเดียกับจีนเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมต้องพยายามออกมาย้ำว่าจริงๆเนี่ย
อืม
จีนเนี่ยเหมือนกับเขาใช้S curve ของเขาเนี่ยไปจนหมด แล้วก็กำลังอยู่ใน phase ในการหา S curve ใหม่ ของอินเดียเนี่ยคือเขา
อืม
curve เมื่อ 10 ปีที่แล้ว และกำลังจอย
อือฮึ
S curve ณ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเอาอินเดียไปเปรียบเทียบกับจีน แล้วก็ในแง่ของการเติบโตเนี่ยเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความผันผวนในตลาดอินเดีย หรือว่า emerging market เนี่ยการ correction 10-15%เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราในความรู้สึกของการลงทุนเนี่ยถ้าเราอยากจะลงทุนระยะยาว
อืม
หรือว่าเราต้องการจะจัดพอร์ต การที่เรา DCA ในตลาดหุ้นไทยในช่วงเติบโตคำว่าช่วงเติบโตของตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมนับตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 2018 เนี่ยCAGR growth ของพอร์ตการลงทุน return เนี่ยมันอยู่ประมาณ 8-10%ถูกไหมครับ ผมคิดว่าโมเดลตรงนี้มันเอามา apply กับอินเดียได้ การคาดหวังในระดับของ return ประมาณ 8-10%ในระยะยาวโดยการทำ DCA เนี่ยผมว่ามันไม่ได้เป็น high expectation นะครับ
ครับอืม
ได้ค่ะครบถ้วนทีเดียวนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสกลฉัตรคะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสกลฉัตร ชาวเลิศเสรีนะคะนักวิเคราะห์การลงทุน SCB CIO นะคะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะหุ้นอินเดีย
อืม
perform ดีค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าตัว BJP น่าจะชนะขาดแล้วนะคะจากการ
อืม
forecast แม้ว่าจะยังไม่จบการเลือกตั้งแต่อย่างไรก็ตามหลังเคลียร์หลังบ้านเทอม1 ลงทุนโดยรัฐบาลชวนต่างชาติมาลงทุนในเทอม2เทอม3ก็คาดว่าความต่อเนื่องของการลงทุนน่าจะมีแล้วก็จัดสรรเรื่องของแรงงานที่ค่าแรงยังต่ำ
อืม
GDP per capita ยังต่ำมากนะคะแค่1ใน3ของบ้านเราเท่านั้นแต่ว่าดูเหมือนหุ้นก็
อืม
price in ไปพอสมควรดังนั้น
อืม
trading ไม่ใช่จุดที่จะเข้าไปเทรดนะคะแต่ถ้าใครสะสมยาวรันเวย์อีกไกลก็ค่อยๆทยอยลงทุนช่วงที่ตลาดผันผวนได้เช่นเดียวกันค่ะ
นะครับชอบมากที่บอกว่าเปรียบเทียบจีนกับอินเดียน่ะตรงๆคงไม่ได้เนาะคงต้องดูแต่ละตลาดเองก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองด้วยนะครับฝากกด
ค่ะ
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ